อย่างนี้เห็นภาพถ้ามีความรู้บ้างก็สามารถจะแยกได้แต่เรื่องต่อไปเนี่ยโอ้โหค่อนข้างซับซ้อนขึ้นมาไปที่อินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยเพิ่มผิดปกตินะอ่าแล้วเป็นอันตรายด้วยนะฮะ อันนี้แชร์กันในอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า กระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันผลิตเม็ดเลือดขาวมากผิดปกติจนเกิดสิ่งที่เรียกว่า lymphocytosis นั่นเองนะเป็นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์มากเกินไปนะครับ เนี่ยจะทำให้เป็นสารพิษเป็นอันตรายต่อชีวิตด้วยนะครับนี่แชร์กันในอินโดนีเซียนะครับซึ่งทาง Fact Checker ของอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบว่าข่าวนี้มันแพร่มาตอนช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่มีการรณรงค์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในอินโดนีเซียพอดีนะครับนี่คือมีการวางแผนไว้แล้วนะคนที่จะเผยแพร่ข่าวปลอมนี่เขาต้องดูด้วยนะไทม์ไลน์ว่าช่วงไหน เผยแพร่ข่าวอะไรออกไปแล้วได้ยอดนะการตอบรับ engage เยอะที่สุดอันนี้คือเขาไม่ได้คิดว่าจะมาหวังดีหรือจะมาอะไรนะครับเขาดูแล้วนะฮะว่าการสร้างคอนเทนต์อะไรมันทำให้ผลตอบรับแค่ไหนในช่วงไหนเนี่ยมีการวางแผนกันแล้วนะ อ่าส่วนคำถามคือตกลงแล้วเนี่ย การฉีดวัคซีนเนี่ยทำให้เม็ดเลือดขาวมันร่างกายเราผลิตเยอะขึ้นจริงหรือเปล่า อ่านี่ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญของอินโดนีเซียนะครับคนนี้คือโทนังดวัยอาดิยันโตนะครับนักพยาธิวิทยามหาลัยซีเบลาสมาเลต University นะครับของอินโดนีเซียนะครับ เขาก็บอกว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ร่างกายผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวเยอะขึ้นจริงๆนะครับ แต่ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ มันผลิตขึ้นมาเพื่อสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราเท่านั้นเองนะครับแล้วเขามีการอธิบายด้วยนะเซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายเรามีอะไรบ้างและทำหน้าที่อย่างไรนะครับซึ่งเขาจะเน้นไปที่สองตัวนะครับซึ่งมีอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเลือดของเรานะตัวแรกคือนิวโทรฟิลนะครับอ่าอันนี้ไม่ได้อยู่ในที่อ้างนะเขาอ้างถึงตัวลิมโฟไซต์นะฮะแต่ต้องพูดถึงตัวนี้ก่อนเพราะมีความสำคัญมากทำไมเราถึงต้องฉีดวัคซีนตัวแรกเนี่ยคือนิวโทรฟิลนะมีถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเราเลยนะครับ หน้าที่ของเขานี่คือเป็นด่านแรกในการป้องกันร่างกายจากการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียนะครับ เราจะรู้ทันทีว่านิวโทรฟิลทำงานก็คือเกิดการอักเสบในร่างกายของเรานั่นเองอย่างภาพนี้เป็นภาพสามมิตินะครับของตัวแรก นิวโทรฟิลที่ว่าจะทำให้เกิดอาการอักเสบนั่นเองนะส่วนที่บอกว่าร่างกายจะผลิตมาเยอะนะฮะ ก็คือลิมโฟไซต์ซึ่งลิมโฟไซต์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิดเหมือนกันก็คือ B lymphocyte แล้วก็ T lymphocyte นะหรือเรียกง่ายๆก็คือ B cell กับ T cell นั่นเองอ่ะตัวนี้ก็คือภาพสามมิติของ T cell นะครับซึ่งบทบาทมีความสำคัญมากในระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย T cell เนี่ยมีหน้าที่ในการจับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะส่วนอีกตัวหนึ่ง B cell นี้ก็คือทำหน้าที่ในการสร้างภูมิต้านทานหรือแอนติบอดีนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะร่างกายจะผลิต B cell และ T cell เพื่อจดจำรูปแบบของแอนติเจนของไวรัสโควิด สิบเก้า และสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสนั่นเองนะซึ่งมีการเปรียบเทียบด้วยนะครับระหว่างคนที่ติดเชื้อโควิดโดยที่ฉีดวัคซีนกับไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะมีการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ต่างกันนะครับ โดยในคนที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะแต่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย ตัวที่เขาจะผลิตมาเยอะคือตัวนี้ครับ นิวโทรฟิลนะครับ ซึ่งตัวนี้มันส่งผลต่อการอักเสบในร่างกายนั่นเองคือถ้าคุณติดโควิดโดยที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะ ร่างกายจะผลิตนิวโทรฟิลออกมาเยอะส่งผลให้นำไปสู่การอักเสบนะหลายคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะแล้วติดเชื้อไปเนี่ยแล้วเกิดอาการปอดอักเสบก็เพราะการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวนี้นั่นเองนะเขาถึงพยายามรณรงค์ให้เราฉีดวัคซีนนะครับส่วนคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับก็มีการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวเยอะขึ้นจริงนะครับแต่ตัวนิวโทรฟิลจะน้อยนะเพราะว่าเราได้จดจำแอนติเจนจาก การสร้างภูมิคุ้มกันจากวัคซีนมาแล้วนะครับก็จะไม่ค่อยสร้างนิวโทรฟิลเยอะก็คืออาการอักเสบก็จะน้อยกว่าคนที่ติดเชื้อโดยไม่ฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงรณรงค์ให้เราฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับ ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็บอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ผลิตออกมาเนี่ยปริมาณเม็ดเลือดขาวที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนเนี่ยเขาทดสอบมาแล้วว่ามันอยู่ในระดับที่พอเพียงนะไม่ได้ทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวมากผิดปกติอย่างแน่นอนนะ ดังนั้นจากการอ้างว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทำให้ร่างกายผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวมากผิดปกติไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ